สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง รู้ครับรู้ว่าผมหายหน้าหายตาไปนาน ก็ขอโทษมานะครับแต่ถ้าพวกคุณไม่รู้ ผมทำงานตอนกลางคืนแล้วก็ ทำงานตอนกลางคืนเสร็จปุ๊บไปทำงานอีกที่หนึ่งมีผมมีสองงานก็คือแบบ เวลาที่ผมจะอัปโหลดวิดีโอคือมันหายากมากเพราะว่าผมทำงานกลางคืนเสร็จปุ๊บ ออกเจ็ดโมงเช้า ไปที่อื่นเอ่อเก้าโมงเช้าแล้วก็พยายามจะหาเวลาพักผ่อนแต่ ผมไม่อยากจะบ่นเอ่อ <laughs> เรื่องนี้เพราะว่าเอ่อ you know พวกคุณจะไม่ ผมคิดว่าพวกคุณไม่อยากจะฟังอืม แต่เอ่อมีคอมเมนต์เต็มเลยนะครับขอโทษมากนะครับที่ดูเหนื่อยเพราะว่าเพิ่งออกงาน เจ็ดโมงเช้าแล้วครับทีนี้แต่วันนี้หยุดอีกงานหนึ่งก็จะมีเวลาพักผ่อนแล้วก็ นั่งในรถแป๊บหนึ่งก็มีเวลาโอเค อัปโหลดวิดีโอก่อน ก่อนที่จะขับรถกลับบ้าน ตอนนี้นะครับเจ็ดโมงเช้า เอ่อไม่รู้จะลงวิดีโอนี้กี่โมงที่นู่นประมาณสองทุ่มสามทุ่ม อะไรทำนองนั้นนะครับแต่เอ่อ The Wise on for um Egg Alive เอ่อมีคนคอมเมนต์เต็มนะครับว่าฝากให้ผม reaction หน่อยเพราะว่าคู่นี้เดือดมากเอ่ออัตตากับเพิ่มหยาบ จัดให้เลยนะครับ so พวกคุณพร้อมยังครับ ผมคิดว่าพวกคุณคิดถึงผมโยกหัว วันนี้มีอารมณ์อยากจะโยกหัวแล้วก็อัตตาเพิ่มหยาบ ปากแม่งจัดสองคนนี้โอเค เลิกบ่นแล้วครับ The Wise on four Egg Alive อัตตากับเพิ่มหยาบ ไปดูกันเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้อัตตา
ขอความร่วมมือหน่อย
จำได้ อัตตา โอเบด
เฮ้ย ตบยุงดับมันบาปไหมครับ หลวงพี่ ตบยุงดับมันบาปไหมครับ หลวงพี่ ตบยุงดับมันบาปไหมครับ
อ่าเพิ่มหยาบ
แล้วทำนิ่งไม่ตอบรับเดี๋ยวกูบัดซัดหลวงพี่เลยไอ้เหี้ย
อ้าว
นมัสการครับหลวงพี่เพิ่มครับ สงสัยสมองสมองมันสูญสลายไปพร้อมศีรษะที่เริ่มล้านแล้วมึงให้พ่อแม่มึงสอนบ้าง นอกจากเพิ่มอย่าเพิ่มความฉลาดและเพิ่มสมองบ้าง มึงเข้ามาแดกตีนกูที่พองเบาหวานแตกเพราะพ่อมึงแดกแต่บิงซูที่พวกมึงโง่เพราะไม่ค่อยชอบดูข่าวด่ากูก๊อปไรสไตล์แล้วทำได้อย่างกูเปล่าอ่ะคือกันแม่พี่กันแม่ทั้งที่มึงยังไม่เคยเย็ดฮีเดี๋ยวก็ไรสดเห็นแล้วตลกขอกันในวัตเวเอฟซีเบื่อพวกเล่นแต่พวกแต่พองเดี๋ยวร่วงวันน้องไปซ้อมไปหัดมาอย่าวอนเดี๋ยวหลับคาสัมผัสบากูจัดมาเปิดหูฟังไว้ไอ้ควายนี่แหละสไตล์ของอัตตา
ชอบบีดอ่ะ เออ เออ เอ
เอ้ยเอ้ย
เหลือสิบวิเร็วๆ
เอ้ย แล้ววันนี้มึงแพ้กูมึงเสียแหวนและคงต้องยอมอาย แล้วที่มึงเล่นกล้ามแขนไว้ปกป้องพ่อมึงตอนตาย
โอ้ย
โอเค
มาว่าพ่อเขาอีก
โอเค
แหม
โอ้โห
เหมือนเราเตรียมกันมานะ
สุดยอดสุดยอด
เรียกว่า เปิดได้สวย
คู่หูกันเลยแหละเรียกว่าอย่างนั้น
เปิดเปิดมาเลยเปิดมาเลยอัตรา
แต่ว่า เสียงคนดูมาแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวก็จบหลังจากนี้
โอ้โห
มาแล้ว
ชอบบีทมากเลยอะบีทเหมือนแบบ
พร้อมไหม
เพลงญี่ปุ่นฮิปฮอปอะ
พร้อมไหม
มาเลยเพิ่มหยาบ
ขอเสียงให้เพิ่มยามหน่อ
เพิ่มหยาบ
ย
เพิ่งรู้นะว่าเพิ่มหยาบแปลว่าอะไร เออ โอ้โหบีท เอ้ย
แล้วกับอัตตากูว่ากูอาบัตกูเหมือนพระแล้วควยอะไรเดี๋ยวกูตีด้วยตาลปัดเลยอ่ะแค่นี้ไม่เจ็บหรอกอูอีถ้าเกิดมึงมีปัญหามากไปเดี่ยวกับกูหลังกุฏิกูด่ามึงสะโคตรเลยเหมือนประเทศถูกโกงกินแล้วมึงก๊อปมาโคตรเป๊ะนึกว่าพ่อปู่โจนินนะเฮ้ยเขาแปดสไตล์มันควรต่างอัตราเขาไม่ได้ก๊อปแต่แค่เอามาเป็นตัวอย่างละดอมึงบอกกับแวดแวดแต่เสืออยากจะแรปแรปมึงไปเรียกกันมาทั้งศูนย์แล้วกูก็ตบ
เออ <laughs>
แล้วเมียมึงชอบแบบแบดแบดมึงได้แต่นั่งแซดแซดโหนกแม่งหมอยดกกูเอาแบตเตอรี่แทงแงดแงดมึงอยากยาอีหรือว่ามึงอยากยาลีนกูมีแต่หำพาคินเอาไว้ให้อัดตากินนี่ไม่ใช่กาบยานี่มึงไปท่องอ่ะอาอีแล้วไหนใครบอกอัตตาวินเดี๋ยวมึงได้หลับคาตีนให้พูดกูไม่สนหรอกผีกูไม่เคยเห็นไม่เคยเจอหีแม่มึงขมว่าอีกูว่ามันเหม็นจนเกินเบอร์หน้ามึงเหมาะสมกับหีกูเห็นแล้วอยากจะเบิร์นเลยแล้วมึงเข้ารอบโฟคนอื่นกูผสมศักดิ์ศรีก็เชิญเลยสัส
เออ โอ้ย <laughs>
อัตราทำไม
เขาตบหัวเขาเนี่ย
มันเหมือนรู้ว่าเราจะเล่นอะไรมันวะ
มาเลยมาเลยมาเลย
เออ เฮ้ยเป็นไง
โอ้โห
ไม่ได้บิวเลยเนี่ยนี่ไม่ได้บิวเลยนะได้ยินเสียงกุฏิแกงกูเปล่าพี่เอ็ม
<laughs> เออ
อัตรา มึงมีแผนอื่นใช่ไหม
กุฏิแกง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 
มันมันใหญ่เลยสัตว์เอ้ย
มาเป็นพระแล้วคุยเลยอ่ะ
อัตตาหิอัตโนราโถเว้ย
ก็มาดิโยม
จัดไปขอเสียงให้
จัดมาเลย โอเค
อัตตา
ยกที่สอง <laughs>
อยากเดี่ยวกับป้าไอ้เหี้ย
อันนี้รอบแปดคนสุดท้ายใช่ไหม เออ
เก่งนะดาไอ้เหี้ย คำก็หีเปรี้ยวสองคำก็หีเค็มถ้ามึงโรยน้ำแข็งใส่มันก็จะกลายเป็นหีเย็น น้ำเย็นจากหีไม่แทงคอเมียมึงซื้อแตงไทยเอามายัดใส่แทนดอคำมึงยังเป็นเศษแต่กูยิงเป็นเศษออกมาเพื่อสร้างเสียด่าทอเด็ดจุดอ่อนเยอะแยะมึงเก่งตายแหละไอ้หน้าหี คำพูดเหมือนเก่งไอ้เวนอยากโดนทอเด็ดตบเดี๋ยวกูเป็นทอเด็ดให้เองอ่ะ
เออ
โอ้โหมึงโดนกูลั่นนะต้องตามอย่าคิดมาเทียบมึงเก่งแต่หยาบแต่คายหุบปากไอ้ควายแล้วอยู่เงียบๆมึงอย่านะอย่าระดับระดับนับหลับไปซะไอ้เหี้ยมึงใส่ห้าหกคุกขาดแต่ของมึงอ่ะสี่เก้าแบบเรียบ ควยมึงถอกยักเพิ่มหยาบเพิ่มถอยเริ่มกากเริ่มกล่อยอ่อนยุงหรืออยากแค่แกงกะโหลกกะลาที่กัดไม่ปล่อยจับคุณเข้าใจมึงนะไอ้สัตว์ยุงเก่งแต่กัดมันไม่ได้เก่งต่อย
อ้าว เออ เอาอัตรา
เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ อัตราแม่งโคตรแสบเลย
เอ้ย
โอ้
เราเป็นเพื่อนกันมาแรปกันก็เจ็บเอง หลังจากลงเวทีเราก็ไปฟีดกันเจ็ดเพลง
เออ
เพิ่มจับมือกันเราเลสเปคเมื่อเสร็จเกม รอบชิงไม่ เอ้ย รอบชิงไม่มีมึงไม่เป็นไรเดี๋ยวกูอัดสไตล์มึงเก็บพอเด็ดเอง
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันโอเคโอเค
Come on, man.
โอ้โห
respect respect
Come on โว้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม respect
Come on, man.
โอ้โห
ก๊อปปี้ว่ะ
ทำไปได้
Come on, man.
ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้สัตว์ สไตล์
ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
คนแม่งก๊อปกันแม่งไม่ใช่ง่าย
ความ
เฮีย
ความเหี้ยคือ ความเหี้ยคือฟังแล้วรู้ดิ
ใช่
เออ
โอ้ย
เอาอะ
เออโคตรฮาเลยอัตตา
เอาอะ
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาหน่อยเว้ยเพิ่มเอาหน่อยเว้ย
อะไรเนี่ย
โทษครับโทษครับโทษครับ
เอาหน่อยเว้ย
ว้าว
แม่งแสบมาก
ขอเสียงให้เพิ่มยา
กล้องสั่น มาเลย เพิ่มหยาบจัดมาเลย
เชี่ย
โอ้โหแม่งโคตรสุดยอดเลยอัตตา เพิ่มหยาบจะตอบกลับยังไง
อ๋อ ทำเป็นโชว์เขียงอีโต้อันโตทั้งที่มึงหัดดูดอัตตามันอ้วกแตกว่าโดนอาเตียอัดตูด ให้แม่มึงลูบหลังตอนอ้วกเมียมึงหนีไปเป็นกะหรี่เพราะไม่แดกมีหยกไม่ยอมลวกมึงเป็นเกจิกูจะเป็นโฮเซนมึงเป็นเบสิกคุณอยู่ในโรงเย็นทำเป็นโอเป็นทำเป็นเกจิไม่ได้ปิดเกมแต่กูปิดเองนะมันจะตีเทนมึงมาฉีดสีแล้วมึงเกตเอแล้วมันผิดผีมึงต้องหลีกหนีมึงก็หลีกเองมึงมาโดนดีดทีตอนนี้มึงดีดเพลงเตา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 ไปเคลียร์กับเมียมึงเองนะเอาแล้ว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 ตอนมึงโซโลเหยียบวาวแววแวว
เออ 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 โอ้โห
กูดึงมวยเมียมึงมาดีดเล่นอะแป๊ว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 อ่ะอย่าดึงมากเดี๋ยวซัดหน้ายายมึงต้องใส่ฟันปลอมเมื่อเคยอมควยชัดชัดออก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 จี้ปมจนมึงเป็นแผลใหญ่แม่มึงหีเกียร์มาโดนกูปล่อยลำแสงใส่อะเจ้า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 
โอ้โห โอ
เอ้ยโยโยโย้โย
โอ้สุดยอด
มึงโดนกูขยี้แหลกด้วยสัมผัสคำพ้องเสียงที่เมื่อคืนมึงขี้แตกเพราะมึงโดนผัวเย็ดตอนท้องเสีย โยโยโย แค่นี้ไม่เจ็บมึงไม่ต้องบ่นว่าแสบแสบแม่มึงหีถลอกเพราะดูโดนกูเอาหัวสแครแตก
โอ้ อา อา
เซนเซอร์ทันพอดีเลย
อา ไอ้เหี้ยขอเสียงให้เพิ่มหยาบ
อ๋อ อ๋อ
แล้ว
โอ้โ
สุดยอด
ก็อัตราหน่อย
ห
อ๋อสุดยอด
เร็ว
โอ้โหแม่งเอ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยคู่นี้โคตรมัน
้ย
โคตร
โอ้
โคตรมันจริง
มันโคตรฮา
ยบ้าเอ้ย
โอ้พวกคุณครับ
โคตรมัน
เหลือสี่สิบห้าวิ
โคตรบันเทิง
มันแม่ง
คอมเมนต์
มี
เอ้ย
ได้หน่อยว่าจะให้ผมทำคู่ไหนคู่ต่อไป
มีทุกอย่าง มีทั้งความสะใจมีทั้งสไตล์มีทั้งโอ้โหมี
เดี๋ยวผมจะจัดให้
โอ้โห
สนุกมากเลยครับเอ่อรอบแปดคน
วาไรตี้มากๆนะ
คุ้มสัตว์คุ้มสัตว์สัตว์
สุดท้ายผมก็ตื่นเต้นว่าอยากจะรู้ว่าใครจะชนะ
เอา ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
ก็บอกผมเลยนะครับแล้วก็เอ่อ
ครับผม
ขอให้อัตราขอเสียงหน่อย
อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากนะครับที่มาดูช่องผมแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ไลค์
ควายให้เพิ่มยากอ
แล้วก็เอ่อ subscribe ช่องผม
ขอเสียง
เสียง
เอ่อ
หน่อย
ผมจะพูดไปวิดีโอมันจะจบแล้วเหลือสิบห้าวิอย่าลืมนะครับ
โอ้โหแดกกันไม่ลงบอกเลย
แดกไม่ลงแดกกัน
อยาก
บอกไว้
ไม่ลง
จะให้ผมทำคู่
เลย
เรียกว่ายากเรียกว่ายากคู่นี้ยาก
ไหน เมนมาเลย
โอ้โห
มาก
เดี๋ยวผมจัดให้
กลับโอ้โหวันนี้ตัดสินแล้วกลับไปตัดสินต่อในสปินแอปเลย
ไปก่อนนะครับ
คิดดีๆคิดดีๆ
Peace.
คิดดีๆเลยโอ้โห
เลย เพราะฉะนั้นขอบคุณอัตตาขอบคุณเพิ่ม
โอ้โห